นี่ครับพามาเบิ่งบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ บรรยากาศอยู่นาครับ ดีครับลมพัดเย็นดีครับนะครับ อยู่กับยามว่างครับอ๋อเบิ่งไฮ่เบิ่งนาครับมาเบิ่งงัวครับ มาเลี้ยงงัวให้เพิ่นครับเอาหญ้ามาให้งัวครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ แนวอยู่แนวกินบ่อึดครับเนี่ยครับ บรรยากาศดีครับ นี่ครับ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับอยู่นาครับ บรรยากาศดีมีไก่มีกาโอ้ นี่ครับ นี่ออกมานาเอา มาเอาน้ำให้งัวหญ้าให้งัวครับมาเฝ้านาครับ นอนเล่นครับนะครับ เย็น สบายครับบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ บรรยากาศดีดีครับบ้านบ้านเฮาครับ แบบบ้านๆครับ แบบสไตล์อีสานบ้านเฮาครับ กับผู้บ่าวบ้านๆเนาะครับเนาะ บรรยากาศฮ่มไผ่ครับ ฮ่มไผ่เดอะซีรีส์ครับฮ่มไผ่เดอะซีรีส์ นี่ครับ ลมพัดเย็นดีครับ น่านอนครับ เย็นสบายครับ นี่ครับ เย็นสบายครับลมพัดเย็นดีครับนะฮะอีดำก็นอนแล้วครับ เบิ่งมาเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนามาเบิ่งข้าวครับข้าวก็น้ำก็บ่มีปานใดดอกครับนี่ครับข้าว นี่ครับ บรรยากาศท้องนาครับ ใต้ร่มไผ่นั่งเล่นเย็นๆครับ ลมตลอดมื้อหมดมื้อครับลมครับเย็นดีครับเป็นตานอนอีหลีครับ มาเฝ้างัวให้เพิ่นครับ มื้อนี้เพิ่นบ่อยู่ก็เลยออกมานาครับ บรรยากาศ งัวเทิงไก่อะครับอยู่นี่ครับ ขาดแต่ผลไม้ครับสิเอามาปลูกอยู่ครับ เอาหญ้าให้งัวกับน้ำให้งัวครับ บรรยากาศบริเวณรอบนาครับ บรรยากาศน่านอนเลยครับมีเปลมีหยังมีไก่ครับ ห้องน้ำก็มีครับ ใต้ร่มไผ่ อากาศหนานั่งมากครับหนานอนครับ เบิ่งเขาครับให้เขานี่เขา เขาก็เขียว กำลังงามครับเขาครับ เฮ็ดจากเฮ็ดเขาแล้วก็ที่ปลูกพริกนะครับนี่นะครับบริเวณนี้นะครับ เสียงลมไหมครับเย็นดีครับครับ ใต้ห่มไผ่ครับห่มไผ่ หน่อไม้ก็มีครับ แนวกินแนวอยู่แนวกินกับบ่อื่นหรอกครับ มาแต่หาครับ สไตล์บ้านๆครับแบบ บ้านๆครับตามทงตามท่าครับ เขาหัวมื้อแลงก็สิเข้าบ้านนะครับบ่มานอนหรอกครับ น่านอนอีหลีครับ ครับไว้แค่นี้แหละครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับ